ยอดกระถินที่จูนไปเก็บมาวันนี้ค่ะ จูนเอามาทั้งยอดอ่อนแล้วก็ยอดแก่ๆหน่อยนะคะ เพราะจูนจะเอาไปต้มใส่ปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ เพราะที่เมืองพัมโพนาไม่มีค่ะ <laughs> เก็บมาเท่านี้ค่ะ วันนี้จูนผัดเส้นหมี่ขาวนะคะ ใส่ลูกชิ้นหมูค่ะ ซึ่งลูกชิ้นหมูนี่เป็นลูกชิ้นหมูยัดไส้หมูสับค่ะ นี่แหละค่ะ ไว้กินกับไอ้ตำถั่วค่ะ อาหารเที่ยงเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะ จูนจะกินแบบนี้เนาะ วันนี้มาจ้ามากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพ้อจูนแล้วจ้า ตอนนี้บ่าย 4 โมงครึ่งค่ะพี่น้อง แดดแห้งแห้งพากันออกไปข้างนอกไปซื้อของอยู่ร้านจีนแล้วจูนก็ไปเก็บเนี่ยค่ะผักกระถิน <laughs> ยอดกระถินอ่อน นี่แหละค่ะที่ว่าอยากกินเนาะค่ะตำบักถั่ว อันนี้ก็กุ้งฝอยขั่วค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ ได้ผักบุ้งมาใหม่จากร้านจีน ร้านคนจีน มาจ้ามา The time now 4 p.m. 30 minutes. I'm going to have spicy long bean salad and stir fry rice noodles. Come join me, come come. Too hot today. มาพี่น้องนี่แหละ <laughs> ไปกับแฟนจูน จูนถึงกล้าไปเก็บค่ะ อันนี้บ่ได้เก็บอยู่ในเคหสถานของเพิ่นค่ะ ของสาธารณะอันนี้ ตอนอันงวดนั้นที่จูนไปถ่ายอ่ะ มันบ่ได้เห็นยอดอยู่ค่ะ นี่ มันขึ้นใหม่ จะกินกับป่น ต้นที่จูนเคยถ่าย ที่จูนเอาลงครั้งที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ที่จูนมาเบดิดอม เริ่มแก่แล้วค่ะ เสียดาย เอาบ่ได้ของเขา คันจูนพักอยู่นั่น จูนเอาได้แน่นอนค่ะ <laughs> ได้แต่ใบก็ดีค่ะ ดีใจแล้ว เก็บใบอ่อน ใบแก่ แต่ก็บ่ถึงแก่ปานใดค่ะ เอาไว้ถ้าไปต้มใส่ปลาแดก ล้างใหม่ๆ ผักบุ้งอยู่นี่ ดีอยู่จ้ะ เพิ่นแพ็คน้อย แพ็คละ 2 ยูโร อย่าแท่งครับ แฟนจุนสลบเหมือดแล้ว <laughs> จูนโตดำฝ้าก็เริ่มขึ้น นอนอาบแดดเนาะ ชิ้นหมู ยัดไส้หมูสับ มีปูม้าอยู่ค่ะ แต่บ่ได้อยากสิกินตำใส่หมักถั่ว มารัวกระสุนค่ะทุกคนค่ะ ถูกใจใช่เลย ยอดอ่อนๆอวบๆ เสียง โรงแรม อยากอยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าแฟนจูนว่าเพื่อได้เข้าออฟฟิศ ก็เลยต้องกลับ ว่าอาจสิได้กลับวันอังคาร แล้วว่าเมืองก่อน หรือไม่ยังสั่นก็กลับวันจันทร์ยามมื้อแลงค่ะ ยอดอวบดีมาก เฮ็ดหลายไว้ให้แฟนจูนกินนำค่ะ อันผัดอันนี้ ผักบุ้งได้มาสดๆนี่แซ่บดีค่ะ กรอบ จูนแยกอัน ใบแก่ใบอ่อนไว้ค่ะ เพราะจูนจะเอาใบแก่ตากแดด ตากแดดเก็บไว้ ไว้ใส่ต้มปลาแดก ปลาแดกที่จูนเฮ็ดไว้ปีนึงอ่ะ จูนเพิ่งต้มไปค่ะ บางคนเพิ่นก็ใส่เม็ดกระถินแห้งเนาะค่ะเนาะ เวลาตำปลาแดกก็เป็นต้มปลาแดก กินยอดน้อยๆก่อนค่ะ มีหมักละ แต่มันหลายโพด เดี๋ยวต้องไปซื้อเอาอยู่เมืองปัมโปนาค่ะหมักมะละจีน จูนซื้ออัน ยังก็เขาเอิ้น ผลไม้ในกระป๋องอีกแล้วค่ะ น้ำตาลปี๊บ4แพ็ค ว่าเมืองปัมโปนาบ่มีขาย ร้านจีนบ่ขายน้ำตาลปี๊บ ถามเขาแล้ว มีแต่น้ำตาลอ้อยเป็นก้อน จูนต้องซื้อไปเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าซื้อออนไลน์แบรนด์ของประเทศไทยเฮาแพงหน่อยค่ะ ที่คนไทยเอาเขามาขาย แต่อันนี้มันเป็นของเวียดนาม ถูกกว่า กุ้งฝอยอร่อย ตื่นแล้ว แล้วมึงโทรศัพท์แฟนจุ่ม ติดแขวจุนค่ะ พัก โว้ย สุดสัตว์ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แดดแห้ง <laughs> ห้องคอกันค่ะกินน้ำห้องคอ อยู่นี่ ร้านอาหาร บาร์ ปิดเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งค่ะ คันสิเขาไปนั่งดื่มร้านบาร์ร้านหยัง ถ่าคิวค่ะเพราะข้างในเขารับจำนวนค่ะจำกัด เขามีมาตรการแบบนั้น นักท่องเที่ยวหลายค่ะ ค่ะ อยู่ประเทศไทย ผักบุ้งจีน บ่มักกินสดดอกค่ะ จูจะกินผักบุ้งไทยผักบุ้งนา ที่ว่ามากินสดเพราะหยังจ้ะเพราะมันมีผักบุ้งอย่างอื่นให้กินสดได้ อยู่เมืองนอก ขอแต่ให้พ้อผักบุ้งจีนเถอะค่ะ ก็ถือว่าดีแล้ว ถ้าร้านจีนเอาผักบุ้งไทยมาขาย ถือว่าสวรรค์ค่ะ <laughs> ผักบุ้งไทยผักบุ้งเย็นตาโฟค่ะ โดนๆจนจะได้เห็นเทื่อ ผักบุ้งเย็นตาโฟ โอ้ย ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน โอ้ย มันปานนี้ค่ะ สะใจใช่เลย กระถินติดแข้วดีดีค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจูนสิเล็มต่อค่ะ <laughs> เพราะตอนจูนเล็มต่อจูนก็บ่รัวกระสุนเนาะค่ะเนาะ จูนรัวกระสุนเพราะว่าต้องเบิ่งเวลานำค่ะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้จูนขอลาไปก่อน เดี๋ยวเฮาจะพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ